สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำกาวที่เราใช้งานนะคะ กาวติดหน้าจอมือถือนะคะ ไม่ใช่กาวช้างกาวร้อนนะ ต้องดูด้วยนะคะ อันนี้คือกาวที่เราใช้งานก็จะมี02 กับ 01 นะคะ ต่างกันที่สีนะคะ จะเป็นแบบใสกับสีดำนะคะ ปกติเราใช้ยี่ห้อเดิมอ่ะมันก็ใช้งานดีแหละ แต่ว่าข้อดีข้อเสียก็คือว่าเขาแข็งตัวไวบางทีเราใช้งานไปได้ครึ่งนึงยิ่งหลอดใหญ่นะหยกใช้ได้ครึ่งนึงอีกครึ่งหลังเสียหมดเลยนะไม่ใช่ว่าถามว่าเราอยู่ที่ร้านเรามีที่อบที่อะไรมันก็ใช้ได้งานได้ต่อเนื่องแต่ถ้าคนที่ซื้อไปใช้เองอะถ้ามันแห้งถ้ามันแข็งมีวิธีรักษาไหมมีวิธีนำกลับมาใช้ใหม่ไหมมันสามารถกลับมาใช้ได้นะคะ ก็ต้องทำให้กาวมันนิ่มลงมันละลายมันถึงจะใช้งานได้นะคะสำหรับตัวของยี่ห้อรีไลท์ที่หยกซื้อมาใช้เนี่ยก็คือว่าชอบตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยแข็งตัวเท่าไหร่นะคะ เวลาเราอยู่ในหลอดแบบนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเราทาลงไปในหน้าจอมือถือแล้วมันไม่แห้งนะมันก็แห้งนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าเวลาเก็บ เวลาที่เราบีบใช้งานอ่ะมันไหลเป็นเส้นดีนะเดี๋ยวลองบีบให้ดู คือเวลาถ้ากาวที่มันไหลไม่ดีอ่ะเวลาเราติดที่หน้าจออ่ะเวลาเราใส่เราติดที่หน้าจอก็คือมันต้องลากให้มันเป็นเส้นเดียวกันถูกไหมคะจะได้ไม่เป็นก้อนจอจะได้ลงสนิทนะคะ ในกรณีที่กาวมันไหลดีมันก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกเนาะเดี๋ยวมาดูกาวตอนที่บีบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวปรับหน้ากล้องนิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรูดให้ดูนะคะ คือถ้ากาวที่มันไหลดีอ่ะมันก็ จะทำให้เราทำงานง่ายเนาะมันก็จะไหลเป็นเส้นเดียวกันไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะมันจะไหลออกง่ายๆอย่างนี้ นี่อันนี้เราก็เอาหลอดเก่ามาให้ดูเพราะว่ามันก็จะหมดแล้วนะคะนี่ แต่ถ้าเป็นของอีกยี่ห้อเก่าที่เราเคยใช้เนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นแบบนี้เราต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่อย่างนี้ทุกรอบพอเริ่มใหม่อย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันเป็นก้อนๆเป็นจุดๆมันก็จะหนาทำให้มันค้ำและจอจะลงไม่สนิทนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นกาวดำ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกาวใสนะคะ กาวใสไม่รู้ว่าลาดใส่ตัวแผ่นสีขาวไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ก็คือมันไหลง่ายดีอ่ะมันก็เลยจะทำให้เราทำงานได้คล่องมือเนาะ ถ้าเป็นแบบกาวที่ไหลช้านะคะไหลช้าแล้วก็ใช้ไปครึ่งๆกลางๆแล้วแห้งแล้วแข็งไวมันก็จะทำให้เราทำงานลำบากนี่ อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบเลย มันจะออกเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ อันนี้ที่เราเห็นเป็นคลื่นๆอย่างนี้ก็คือว่าหยกรูดให้ดูเนาะถ้ากาวที่ว่ามันไหลไม่ดีมันก็จะเป็นก้อนๆอย่างนี้เราต้องลากใหม่หลายๆรอบแต่ถ้ากาวดีมันก็จะลากเป็นเส้นอย่างนี้เลยอย่าลืมว่าหน้าจอโทรศัพท์ที่เราติดขอบมันเล็กนิดเดียวเองนะคะ ถ้ากาวไม่ดีเนาะเวลาเราติดหน้าจอมือถือหน้าจอมือถือมันจะมีขอบมีร่องให้เราเล็กนิดเดียวเลยแต่ถ้าเราใส่หนาเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปหนาไปก็ทำให้ลงไม่สนิทน้อยไปก็ทำให้กาวหลุดง่ายนะคะเอาจอไม่อยู่ก็ทำให้แพจอหลุดขาดได้นะคะถ้าตัวนี้ที่เราเอามาใช้งานถือว่าโอเคนะยี่ห้อนี้ถามว่ายี่ห้อใหม่ไหมมันก็ไม่ใหม่นะตัวนี้มันออกมานานแล้วนะคะแต่เราเพิ่งมาเลือกใช้นะคะตัวนี้มันมีตั้งหลายหลายอย่างนะยี่ห้อนี้เขาทำหลายอย่างเลยเกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือ พวกไขควงอะไรเอ่ยก็เป็นยี่ห้อเขาหมดเลยนะถือว่าโอเคอยู่ใช้งานดีนะคะ โอกาสหน้ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์มือถือ หรือว่าอะไหล่มือถือตัวไหนที่น่าแนะนำเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ